สวัสดีเจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายแอ็ดพามานั่ง ตะเวน งามงาม สองทุ่มกว่าแล้วเพื่อนๆ สองทุ่มครึ่งเพื่อนๆ สองทุ่มครึ่ง มานั่งเล่นซื่อๆ มานั่งเล่นอาบแดดนะเพื่อนๆ สองทุ่มครึ่งละ เนาะ ภายในสองทุ่ม ก็มีคนมานั่งเป็นกลุ่มๆๆจ้ะเพื่อนๆ มาเบิ่งแต่ยายแอ็ดนั่งเด้อ นั่งเล่นซื่อๆนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ภายในเวลาสองทุ่ม นั่งเล่น เบิ่ง ทะเลงามๆเบิ่ง ดอก อันนี้งามๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ทะเลภายในว่าภายในอันสองทุ่มยายาจะถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อ มันงามดีไหมเพื่อนๆตะเว้นไหมงามงาม ตะเว้นงามขนาดเลยสองทุ่มกว่าละ สองทุ่มกว่าละเพื่อนๆ ตะเว้นงามบักขนาดเลยเพื่อนๆจ๋า มันงามดีไหมเพื่อนๆมานั่งเล่น แดดก็ ถ้าเป็นบ้านเฮามันตีสองแล้วเด้อเพื่อนๆ ตีสองตีสี่สามแล้วเด้ ตีสองตีสี่สามแล้วเด้เพื่อนๆจ๋า นี่มันงามอยู่แหม่ น้ำมันก็ขึ้นแห้งแห้งเพื่อนๆจ๋าน้ำมันก็ขึ้นแห้งแห้ง น้ำขึ้นแห้งอีหลี เพราะว่า เวลาน้ำมันขึ้นมันก็มีคนมานั่งเล่นจั่งซี้ล่ะเป็นกลุ่มๆจ้ะเพื่อนๆมันก็อยู่ไกลกันอยู่จ้ะ อยู่ไกลอยู่ ที่ คือแสงแดดอยู่ไกลๆยายแอ็ดเด้อเพราะว่า มันสองทุ่มก็จริงแต่มันยังมีแสงแดดอยู่เพื่อนๆจ้ะ แสงแดดพู้นน่ะ ทะเลงามงามสีครามงามอีหลี สีครามงามอีหลีเพื่อนๆจ๋า ทะเลแบบโอ้ยงาม ก้อนหินก็งามเพื่อนๆ น้ำขึ้นจ้ะ แอดก็เลยมานั่ง มานั่งแบบ นั่งเล่นน่ะเพื่อน เพราะยายชอบ นั่งเล่นแบบนี้แหละ ตาพุ่นก็บ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะเวลาเฮา ใหญ่มาใหม่ๆเนาะมีแต่เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานตื่นเช้ามาตีสี่ตีสี่ไปไอ้พุ่นล่ะไปหดผักแล้วตักน้ำใส่โอ่งจนเต็มแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวถ้าถึงหน้าเกี่ยวข้าวเนาะไปถึงคันมันเกี่ยว ถ้าเป็นหน้าเกี่ยวข้าวถ้าเราไปตะเว็นขึ้นแหย่ดากก็พู้ยข้าวมันกรอบถ้าเราไปแบบค่ำจักหน่อยหมอกเราก็เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาพอสวยขึ้นมามันก็นั่น เนาะน้องชายมันก็คนมัดมัดกอกข้าว คุยม่วน ถ้ามื้อใดไปเบิ่งหนังกันมา หลับอยู่คนละข้าง กันแท่นาเพื่อนๆหลับอยู่คนละข้างกันแท่นาเลย มันตะเว็นเวลาสองทุ่มน่ะมันงามงามเพื่อนๆจ๋า งามอีหลี สองทุ่มกว่าเนาะอันนี้เออเออสองทุ่มกว่าเบิ่งก้อนฟ้าก้อนเมฆ อุ้ยงามอีหลีเนาะเพื่อนๆจ๋างามงาม งามอีหลีจ้ะ งาม ยายมาถ่ายเก็บไว้ซื่อๆจ้ะ ว่ามันงาม บ่ได้ยายบ่ว่างยายก็สิได้เอาคลิป ลงเนาะดอกคะน้าก็งาม เพื่อนๆจ๋าดอกคะน้างามงาม ดอกคะน้างามงามยาวไปพุ่น ยาวไปพุ่น เพื่อนว่างามคือยายแอดบ่ <laughs> มันบ่หนาวเลยเพื่อนๆอากาศกำลังพอดี อากาศกำลังพอดีเลย กำลังพอดีพองาม ก้อนหินก็งามงามเป็น ก้อนหิน ก้อนหินงามเลย โอ้ยขนาดทะเล ข้างๆยายแอดก็มี งามอีหลีเพื่อนๆจ๋า มันเป็นธรรมชาติแหม ถ้าเป็นแบบ แบบอัน อัน แต่ก่อนที่ยายแอดเว้าเนาะ เป็นบ้านเฮาแต่ก่อนสมัยก่อนนั่น อัน บ่มีเวลามาอัน บ่มีเวลาอันเฮ็ดจั่งซี้ดอกเพื่อนๆจ๋าโอ้ยยามสองทุ่มก็บ้านเฮาก็นอนหลับแล้วเนาะ มีแต่วิทยุ เอ เอ็ม อันหนึ่ง นั่งฟัง พากันนอนฟังฟังนิยาย นิยายอัน อิหยังเสพติดอิหยัง อิหยัง คณะเสเสพติดอิหยังอะนะยายแอดติดอันนั้นล่ะ ติดอันนั้นล่ะเพื่อนๆจ๋า เวลาเรา เวลาเราเป็นสาวแต่สมัยก่อน โอ้ยบ่ได้มานั่งเล่นจั่งซี้เด้อเพื่อนๆ บ่ได้มานั่งเล่นจั่งซี้เด้อเพื่อนๆจ๋า นี่แสดงว่าเราโชคดีสุดๆแล้วเนาะเพื่อนๆ โชคดี โชคดีแล้ว โชคดีแล้วล่ะเพื่อนๆ ม่วนเด้อเพื่อนๆ พ่อใหญ่ก็อยู่ในรถพู้นล่ะ ควายข้อย มาถ่ายคลิปนั่งเล่นเนาะเพื่อนๆเนาะ ม่วนดี เวลาเรามีความสุขเราก็นั่งจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆจ๋า เฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยเฮ็ดกับข้าวกินแล้วยายก็มานั่งเล่นจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ มันม่วนดีเนาะเพื่อนๆวะ แต่ก่อนก็ยายบอกว่าบ่มีโอกาสมานั่งจั่งซี้ดอกเพื่อนๆ มีแต่งานงานแล้วก็เมื่อย อันนี้ก็ถือว่าเราก็มาสบายตอนเฒ่าเนาะเพื่อนๆเนาะ คือสบายไว้จั่งใดติ บ่ได้เป็นเศรษฐีดอกแต่สบายใจแล้วก็สบายเวลาเราเฮ็ดงานเรามีเงินใช้พอเพียงก็พอเนาะเพื่อนๆ บ่ได้ต้องมาอันนั้นหลาย แล้วก็ยายก็มีให้ลูกให้หลานใช้แล้วเนาะ มีพู้นล่ะยายก็สิเก็บไว้จนใช้จนเวลายายตายก็สิบ่ให้ผู้ใดยากดอกเพื่อนๆ ยายใช้ระวังอยู่ว่ายายบ่ได้ประมาทดอก เพราะว่ายายเคยลำบากมาก่อน เคยลำบากมา เคยแบบว่า บ่ได้มา สุขสบาย เริ่มต้นเนาะ เกิดมาก็ แม่ก็ลูกหลายเพิ่นก็คนหัวปีเพิ่นก็ให้อยู่กับแม่ใหญ่พ่อใหญ่เนาะ เกิดมาก็อยาก มันสิครึ้มแหน่เด้อ มันมีก้อนเมฆเพราะมันสองทุ่มครึ่งแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า สองทุ่มครึ่งล่ะ เนาะ ในเวลาตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วเด้อเพื่อนๆ ยายแอดอยากก็มันลมเย็นเย็นยายแอดก็เลยอยากมานั่งแหมสองทุ่มมันบ่ค่อยมีคน ถ้าเรามาแบบว่า ประมาณ คือยายแอดมาเมื่อวานนี่เที่ยงตอนบ่ายสามบ่ายสี่นี่คนหลายหลายเพื่อนๆคนมาเล่นน้ำ น้ำมันก็ลงไปพู้นไปอยู่ไกลไกลพู้น เบิ่งแต่น้ำตรงนี้มันมาขนาดนี้เนาะ น้ำมันก็ไปอยู่ไกลไกลพู้น เขาก็ย่างเล่นกันเนาะ แต่มาสองทุ่มน้ำมันขึ้นจ้ะเพื่อนๆ ขึ้นนี่มาฮอดยายแอดพี้เลยพี้เดะ ถ้ามันขึ้นอีหลีน่ะ นี่มันกำลังขึ้นมา แต่เราบ่ได้เล่นเราบ่ต้องย้าน เพราะเราบ่ได้ไปลุยมันเนาะ ได้ยินเสียงคลื่นบ่เพื่อนๆได้ยินเสียงคลื่นบ่ อืม นี่แหละ ความสุขของยายแอ็ดก็คือเท่านี้ล่ะคือ คือมันบ่ได้คิดอิหยังหลายเนาะ แต่สมัยก่อนนั้นได้เว้อกูสิคิดเอาอันใดสิซื้อปลาทูกินเอาอันใดสิเฮ็ดกินน้อมื้ออื่นคือยากลูกอิหยังซี้นะบ่มีคนเข้ามาเข้าใจเราเนาะ แอดก็รู้อยู่แต่แอดก็ระวังอยู่แต่มันก็บ่ได้มาร่ำมารวยดอกเพื่อนๆแต่เขาว่า ให้เรามีความสุขก็พอเนาะ เราก็ พอเพียงก็พอล่ะเพื่อนๆเฮ็ดงานก็พอได้กิน เฒ่าไปก็พอได้ใช้ ยายแอ็ดก็พอใจแล้วบ่ได้มายุ่งยากกับลูกกับหลาน นี่ก็เลี้ยงหลานให้ใหญ่ เลี้ยงหลานให้ใหญ่เนาะสิบสี่ ถ้าอยู่ได้อีกสิบปีก็เขาก็ยี่สิบกว่าแล้วเขาก็เลี้ยงเจ้าของได้เนาะจักสิเลี้ยงได้บ่ได้ดอกจ้ะลูกสามสิบกว่าล่ะเวลาให้เขาก็ เขาก็ดีแต่เวลาเราบ่มีให้เขา เขาก็บ่ได้มาเห็น เห็นหัวเห็นขาเราดอกเพื่อนๆก็บ่เป็นหยัง แต่มันมันอยู่ที่เขาเนาะแต่ข้อยให้อีหลี แต่ข้อยบ่เคยได้หยังกับพ่อกับแม่แต่ข้อยก็บ่ได้ว่าแต่ว่าอันนี้ข้อยให้อีหลี ให้จนเขาเหลืองอะเพื่อนๆก็บ่รู้จักเฮ็ดจั่งใดเนาะเขาหากินบ่เป็น บอกสอนเขาให้หากินเป็นเขาก็ว่าแต่เมื่อยเมื่อยแล้วไอ้คนเฒ่า ป้อนมือมันอยู่มับมับมันสิมันบ่คิดฮอดเราเลยเนาะ พอบ่ให้เขาปุ๊บเขาก็บ่เห็นอิหยัง เรา ข้อยก็เลยมาคิดได้ทันทีเออมันเป็นจั่งซี้เนาะโลกใบนี้ ถ้าเราให้เขาก็ว่าเราดีถ้าเราบ่ให้เขาเขาก็บ่ได้มาได้ว่าเอิ้นเราดอกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้เขาบ้างบ่ให้บ้างดีกว่าเนาะเพื่อนๆเขาบ่ได้มาเห็นใจเราแบบ จั่งใดอะ เขาเครียดอีกต่างหากเนาะเขาบ่ได้ให้ ไอ้สิ่งที่เราให้มาเขาบ่ได้คิดบ่ได้ บ่ได้อั่นสำนึก อืม ก็บ่ว่าหยัง เขาก็รู้แต่ใจว่าเราให้เขา ถ้าบ่ให้ข้อยก็สิบ่ว่าบ่ให้ดอกเพื่อนๆอันนี้เราให้เขา ให้จนเมื่อยอะเพื่อนๆเลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็นมันก็จั่งซี้เนาะโอ๊ยถ้าเป็นลูกคนอื่นลูกหมู่ลูกหยังน่ะ ตั้งแต่เกิดมา ได้เขาก็รู้จักความเนาะ ห้าหกขวบรู้จักช่วยพ่อแม่ล้างถ้วยล้างจานข้อยเฮ็ดเดะเพื่อนๆสมัยก่อน ข้อยเฮ็ดเสื้อผ้า เจ็ดแปดขวบ บ่เคยพ่อแม่บ่เคยซื้อให้สิบขวบ จั่งค่อยได้ใส่เสื้อผ้าใหม่มีแต่เขาให้ สิบเอ็ดขวบสิบ สิบสองสิบสาม ไปรับจ้างเขามื้อละแปดบาทสิบบาทแต่ก่อนสมัยก่อนเนาะโอ๊ยได้ใส่